วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำสีผนังนะครับ ที่ต้องบอกว่าง่ายและประหยัดมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบทาสีนะครับ ลองมาดูวิธีการนี้กันนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อยู่ประมาณ สี่ ตารางเมตรนะ ผมใช้งบประมาณในการทำสีที่ได้เห็นไปข้างต้นเนี่ยไม่เกิน ห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าไอ้ ห้าสิบ บาทที่ผมบอกเนี่ยมันคือค่าอะไรนะครับ โดยเริ่มต้นเลยนะครับ ผนังที่เราฉาบไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะฉีดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัวปูนนะครับ เป็นปูนที่เราใช้ในการเทพื้นนะครับ หรือจะเป็นปูนก่อปูนฉาบตัวนี้นะครับ มันจะมีสองสีนะ คือสีเขียวกับสีแดง ซึ่งผมในงานนี้ผมใช้เป็นปูนเขียวนะครับ เพราะว่ามันจะให้สีเนี่ยเฉดที่อ่อนกว่า หนึ่งถุงเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับ แล้วในงานนี้ต้องบอกว่าใช้ไม่เยอะนะครับ โดยวิธีการนะครับ ก็ให้เราเอาตัวเนื้อปูนเขียวเนี่ยใส่ถังมาเลยครับ จากนั้นเนี่ย เราก็จะเอาตัวนี้ไปผสมน้ำเลยนะครับ แล้วก็ปั่นหรือว่าผสมกับน้ำเนี่ยให้เป็นเนื้อข้นๆเหลวๆนะครับ ลักษณะแบบนี้ จะเห็นว่าตัวปูนที่ผมผสมเนี่ยก็ไม่เยอะนะครับ ใช้ ไปนิดเดียวนะครับ จากหนึ่งถุงที่เห็นข้างต้นนะครับ ถัดมาวิธีการก็คือให้เราเอาเนื้อปูนนะครับ ที่เหลวๆเนี่ยมาป้ายที่บริเวณผนังของเราเนี่ยแบบบางๆเลยนะครับ วิธีการนี้เราจะใช้เป็นเกียงเหล็กหรือว่าเกียงขัดมันนะครับ ก็ใช้ในการปาดเข้าไปที่ตัวผนังนะครับ ซึ่งการปาดผมแนะนำว่าให้พรมน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับ เพื่อให้ผนังเขาเนี่ยมีความ ชุ่มไปด้วยน้ำนะ แล้วเวลาเราปาดเนื้อปูนเนี่ย เนื้อปูนมันจะ ไปติดนะครับกับตัวผนังที่เราได้ฉาบไว้ แต่ถ้าเราไม่พรมน้ำหรือว่า ฉีดน้ำไปก่อนเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เนื้อปูนเนี่ยมันจะไม่ติดกับตัวผนังที่เราฉาบครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราตัวปาดเนื้อปูนเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็ให้ใช้น้ำนะครับ สะบัดเข้าไปในตำแหน่งที่เราต้องการจะทำลวดลายให้กับ ผนังของเรา ซึ่งลวดลายตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับการปาด เกียงเหล็กของเราเลยนะครับ จะปาดขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ย อันเนี้ย ลวดลายก็จะต่างกันออกไปนะ ผมแนะนำว่าถ้าใครต้องการให้มันเป็นลวดลายเดียวกันเนี่ย วิธีการปาดควรจะปาดไปทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นว่าเราต้องการแบบเป็นลายขึ้นนะครับ หรือลงเนี่ยเราก็ต้องปาดขึ้นลงตลอดนะครับ แต่อย่างตัวอย่างของผมเนี่ยผมคือ ปาดเกียงเนี่ยทิศทางแบบแรนดอมหรือแบบมั่วๆไปเลยนะครับ จะมีขึ้นลงบ้างซ้ายขวาบ้างนะครับ นี่ครับเริ่มต้นนะครับ ก็จะเห็นว่าผมจะปาดเนื้อปูนเนี่ยไปให้เต็มพื้นที่ก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ปาดทีเดียวจนหมดนะครับ ก็จะปาดไปเป็นช่วงๆ แล้วก็จะมาไล่ทำ ลวดลายให้กับตัวสีของผนัง อันนี้เราจะสังเกตเห็นว่าส่วนที่ทำลวดลายแล้วกับยังไม่ได้ทำเนี่ยจะต่างกันนะครับ แนะนำว่าในการทำนะครับ เราต้องทำไปทีละช่วงนะครับ ไม่ต้องทำปาดเนื้อปูนทีเดียวจนหมดนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเนื้อปูนเนี่ยจะแห้งก่อนได้นะครับ แล้วมันจะทำลวดลายไม่ได้นะครับ นี่นะครับเราก็พอปาดเนื้อปูนขึ้นไปนะครับ จนทั่วแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้เป็น ตัวแปรงนะครับ จุ่มน้ำแล้วก็สะบัดน้ำเข้าไป แล้วเราก็ไล่ปาดเลยครับ ทีนี้จะปาดลวดลายแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับเราได้เลยนะครับ มันก็จะได้เป็นลวดลายออกมา ซึ่งต้องบอกเป็นอันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้มา หลายครั้งแล้ว แล้วมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อย่างเช่นว่าตัวห้องน้ำที่ผมเคยทำหรือว่าตัวผนังห้องเนี่ย ก็ยังใช้ได้แล้วมันก็ไม่หลุดนะ ผมว่าคิดคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ประหยัดนะครับ ที่สามารถจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการทำได้นะครับ อันนี้ผมก็ปล่อยทิ้งไว้หนึ่งคืนจะเห็นว่าหลังจากผนังแห้งแล้วนะครับ จะเห็นตัว ลายของผนังเนี่ยก็จะออกมาแบบ มั่วเลยนะครับ คือมันจะ ไม่เป็นแพทเทิร์นเดียวกัน ไม่เป็นลวดลายเดียวกัน จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะใช้น้ำยาเนี่ยในการที่จะเคลือบผนังได้อีกรอบนึง ซึ่งมันจะทำให้ตัวผนังเนี่ยมีความเงานะครับ แล้วก็ทำให้ตัว เนื้อปูนที่เราได้ทำการ ป้ายที่ปลายผนังนะครับ มันติดแน่นยิ่งขึ้นนะครับ ไม่มีการหลุดเลย อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ผมมาแนะนำนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครต้องการที่จะทำลวดลายให้กับผนัง หรือว่าทำเป็นสไตล์ลักษณะแบบนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายแล้วก็ประหยัดนะครับ แต่อาจจะดูแล้วยังไม่สวยบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะครับ ลองดูเป็นหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับผม ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่าใช้ไปนะครับ งบประมาณที่ใช้เนี่ยรวมเนื้อปูนแล้วก็น้ำยาด้วยเนี่ย ผมบอกเลยไม่เกิน สองร้อย บาทนะครับ สำหรับการทำพื้นที่ตรงนี้ ก็ลองดูเป็นไอเดียแล้วก็แนวทางนะครับ สำหรับ ในตอนนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ